เพลง matsuri ครับของ fujii kaze เพลงที่เป็นไวรัลในบ้านเราไปดูงานเนบุตะมัตสึริต้นกำเนิดของเพลงมัตสึริของ fujii kaze กันที่พักเต็ม เต็มแบบคือเต็มยาวเลยนะครับ ถ้าใครแต่งชุดมาวันนี้สามารถเข้าไปเซิร์งในขบวนได้นะฮะ ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้ว หาทางกลับสถานีไม่เจอ คือเราไม่สามารถไปตามปกติได้เพราะว่าเขาปิดถนนนะฮะ ได้ยินไหมฮะเสียงนี้ รัสเซรารัสเซรา เพื่อนๆที่ติดตามช่องเราก็คงจะรู้จักเพลง มัดเสือหนีของ fujii kaze กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ มัดเสือนี้มัดเสือนี้อะไรเนี่ย เพลง matsuri ครับของ fujii kaze เพลงที่เป็นไวรัลในบ้านเราโอ้โหเต้นตามกันใหญ่เลยซึ่งผมเคยทำเรื่องราวของเพลงเพลงนี้เอาไว้แล้วนะครับ
ว่าเพลง matsuri นั้นเป็นเพลงที่มีความสำคัญกับเขามากๆอ่ะจนเขาอยากจะเรียกมันว่าเป็นดั่งเพลงเดบิวต์เพลงที่สองของเขาเลยเขาชอบมันมากถึงขั้นที่เขาบอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขานั้นเกิดอะไรขึ้นมาเขานั้นต้องตายจากโลกนี้ไปเขาก็อยากที่จะให้มีใครสักคนหนึ่งมาเล่นเพลง matsuri นี้ในงานศพของเขาเลยทีเดียว
Somebody played this at my funeral. Okay.
เพียงแต่ว่าในเนื้อเพลงเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่หลายคนอาจจะงงมันจะมีคำว่าแบบ
รัสเซล่านะครับซึ่งคำนี้แม้แต่คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาก็จะเกาหัวแกลกๆว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคำนี้นั้นมันคือคำที่ใช้ตะโกนในงานเนบุตะมัตสึรินะครับ
คำว่ารัสเซระในเพลงนี้นั้นมันมีที่มาจากไหนถ้าเราลองสืบไปจนถึงต้นสายนะครับของงานมัตสึริของญี่ปุ่นที่ถือว่าเป็นงานเทศกาลดังแล้วก็มีการร้องรัสเซระรัสเซระกันหมดเนี่ยทุกคนจะมุ่งเป้าไปที่งานเทศกาลงานหนึ่งครับนั่นก็คือเนบุตะมัตสึริหรือว่าเทศกาลแห่หมูนั่นเองหมูคือบุตะ ไม่ใช่อีกแล้ว เนบุตะมัตสึรินั้นคือเทศกาลที่ถือว่าขึ้นชื่อมากครับของโซนโทโฮคุนี้โดยเฉพาะอาโอโมริในช่วงต้นเดือนสิงหานี้นะครับก็จัดกันหลายวันจัดกันเป็นสัปดาห์เลยนะครับทุกคนจะออกมาแห่เหมือนกับเปเปอร์มาเช่ตุ๊กตากระดาษหรืออะไรต่างๆแล้วก็มีการแบบประดับไฟ มีการออกมาเดินกันเต็มถนนเลยแล้วก็ร้องฮัตเซระฮัตเซระกันไปหมดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ Tohoku ก็จริงแต่ผมไม่สามารถนอนที่อาโอโมริได้เพราะว่าอะไรที่พักเต็ม เต็มแบบคือเต็มยาวเลยนะครับไม่ใช่แค่อาโอโมริแต่ว่ารอบๆอาโอโมริอ่ะเต็ม เทศกาลนี้เรียกว่าของแท้แน่นอนครับคนญี่ปุ่นมุ่งหน้ามากันจากแบบทั่วทุกสารทิศ
แม้ผมจะจองที่อาโอโมริไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่อิวาเตะนะครับ จังหวัดที่ถ้าถามว่าห่างจากอาโอโมริแค่ไหน ก็พอสมควรแล้วนะ เพียงแต่ว่าเรามี pass อยู่นะครับ JR East Pass โทโฮคุของเราสามารถนั่งจากอิวาเตะไปยังอาโอโมริได้ โดยใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆ เกือบ 2 ชั่วโมง ไปกลับก็ราวๆเกือบ 3 ชั่วโมงได้นะครับ ผมจะไปยังงานเทศกาลนี้ แล้วก็กลับมานอนที่อิวาเตะ มันไม่มีทางเลือกจริงๆครับสำหรับใครที่จะไปงานนี้แล้ว ไม่รีบจองไว้นานนะ ผมก็พยายามจองล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วนะ ประมาณ 2-3 เดือน แต่ก็เต็ม คือตอนนี้ที่อิวาเตะที่พักก็ค่อนข้างแพงเหมือนกัน คิดว่าหลายๆคนอาจจะใช้วิธีเดียวกันนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองนั่งรถไฟชินคังเซ็นครับ ไปลงอาโอโมริ เพื่อไปดูงานเนบุตะมัตสึริ ต้นกำเนิดของเพลงมัตสึริของ fujii kaze กัน
ラセララセラ。青い空に太鼓の音が響く。夏の風が街に活気を運ぶ。巨大なねぶたがゆっくりと進む。光と
คนเยอะมาก
影が。
นี่คือลงมาแล้วผมยังไม่สามารถขึ้นบันไดเลื่อนได้ เพราะว่า คนลงชินคังเซ็นมาพร้อมกัน แล้วก็มาลงไอ้รถไฟสายเนี้ยพร้อมกัน ขนาดบันไดธรรมดายังไม่สามารถขึ้นได้อะตอนนี้อย่าพูดถึงบันไดเลื่อนเลย เป็นครั้งแรกที่เห็นสถานีชินาโอโมริคนเยอะขนาดนี้นะฮะ ทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกัน เพราะว่าบางคนคือแต่งชุดแบบเทศกาลมาเลย ผมยังไม่รู้ว่าเขาจัดกันตรงไหนอะไรยังไงนะ นี่เป็นปีแรกของผมที่มานะครับ แต่ก็ไม่ยากหรอก ไหลตามคนไป เดี๋ยวก็เจอ น่าจะเริ่มไปได้ละ <laughs> เริ่มโล่งมานิดนึง โอเค ฝ่าฝูงชนไปนะ มันเยอะเป็นรอบๆฮะถ้ารถไฟเนี่ย ลงปุ๊บคนจะเยอะมาก แต่ว่าหลังจากนั้นคนก็จะไม่มีเท่าไหร่ ดูดิ ในรถไฟอ่ะ คนที่ออกจากอาโมริแทบไม่ค่อยมีเลย คือทุกคนมุ่งหน้าเข้าสู่อาโอโมริกันหมดตอนนี้ขนาดจะไม่เริ่มนะเนี่ย คนเยอะขนาดนี้เลย เขาก็มีคนถือป้ายให้ตลอดนะว่าแบบเดินไปทางไหนอ่ะ อันนี้เราก็ไหลๆตามเข้าไป นั่นมันตัวอะไร ถ้าใครแต่งชุดมาวันนี้สามารถเข้าไปเซิร์งในขบวนได้นะฮะ นี่คือกติกาที่เขาแบบรู้กัน คือรู้เลยว่าเทศกาลมันทางนู้นแน่ๆ เพราะหันไปทางนี้แทบไม่มีคนเลย เดินไปทางนี้ก็หมดเลย อ๋อมันก็มีแบบขายของ มีงานวัดเล็กๆ โอ้โห สินค้างานวัดมาก แต่คือปัญหาคือถ้าซื้อไปนะ ไม่มีที่ทิ้งเว้ย น่าจะเป็นขบวนแห่ของอะไรสักอย่าง ที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง
คือตอนนี้ต้องเดินไปถึงไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย ข้างหน้าเห็นคนเริ่มนั่งกันแล้วก็แปลว่าตรงนี้เริ่มแห่แน่ๆโหใครพักโรงแรมนี้คือแบบสามารถดูได้จากโรงแรมเลย ห้องมันเลยเต็มเนี่ยโคตรเร็วอ่ะ จริงมันดีเนาะดูจากบนโรงแรมได้ โอ้ขายกระพวนกันใหญ่เลยตรงนี้จะที่เริ่มเต็มหมดแล้วนะ เก้าอี้พวกนี้คือเขามาจองคิวกันไว้นะก็จะมีชื่อมีหมายเลขอะไรเงี้ยอย่าไปนั่งของเขานะเลือกตรงนี้แหละคนดูน้อยดีหรือมันไม่ผ่านวะเข้าใจละคือตอนนี้เขาเริ่มแห่กันแล้วฮะแต่ว่าคือมาจากทางนู้นถ้าเรารออยู่เนี่ยเราก็จะต้องรอแบบอาจจะดึกๆอ่ะ 2-3 ทุ่มอะไรก็ว่าเขาจะเดินมาถึงทางนี้นะเขาแห่กันประมาณ 3-4 กิโลนะครับแต่ถ้าเราเดิน ไปไกลมากเกินไปเราก็จะกลับยากอยู่ดังนั้นเอาไงดีอ่ะก็อยากเดินไปดูบรรยากาศข้างหน้าเหมือนกันว่าเขาเริ่มกันหรือยังลองเดินไปดูนิดนึงแล้วกันนะฮะผมเห็นแล้วขบวนกองยาวของเซเว่นเหรอ มีโลโก้เซเว่นโคตรเด่น คือเขาจะแห่ไปรอบๆแล้วนะเราอยู่ตรงไหนก็เห็นแต่ว่า ตอนนี้กำลังจะดูว่ามุมไหนที่ดี โอ้แยกนี้น่าจะแยกใหญ่ฮะเดี๋ยวรอตรงสี่แยกนี้ด้วย ได้ยินไหมฮะเสียงนี้ รัสเซรารัสเซรา สำหรับคำว่ารัสเซระที่ตะโกนกันในงานนี้นะครับแม้ในวิกิพีเดียอาจจะเขียนว่ามันแปลว่ายินดีต้อนรับนะแต่จริงๆแล้วที่มาของคำคำนี้ยังคงถือว่าเป็นปริศนาที่แม้แต่คนอาโอโมริเองก็ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ว่ามันคืออะไรครับ บางทฤษฎีก็บอกว่ามันเหมือนกับภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าทุกอย่างมันจะออกมาด้วยดีด้วยซ้ำนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายที่มานะครับยังไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนของคำคำนี้ได้เพียงแต่ว่าใช้เป็นคำที่ตะโกนในงานเทศกาลนี้และสืบต่อกันมาอย่างยาวนานเท่านั้นเองครับ เดินดีกว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้
สำหรับเทศกาลเนบุตะมัตสึรินะครับถือเป็นหนึ่งในงานอีเวนต์ใหญ่ประจำฤดูร้อนของภูมิภาค Tohoku และประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ซึ่งเทศกาลเนบุตะของอาโอโมริเนี่ยจัดทุกๆปีนะครับระหว่างวันที่ 2-7 สิงหาคม ซึ่งมันก็จะเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองด้วยโคมไฟประดับต่างๆที่ไม่ได้แค่ถือโคมออกมาขำๆนะครับแต่ว่าสร้างสรรค์ออกมาเป็นโคมยักษ์แบบ3มิติ ทั้งเทพเจ้าปีศาจหรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆแม้แต่ไก่ตัวนี้ก็มีนะซึ่งแต่ละเกี้ยวเนี่ยใช้เวลาสร้างกันตลอดทั้งปีเลยนะครับเพื่อมาใช้ในงานนี้นอกจากนั้นก็จะมีทั้งกลองขลุ่ยแล้วก็เครื่องดนตรีอื่นๆรวมถึงมีนักเต้นมากมายออกมาโชว์พลังกันในงานนี้แบบทุกเพศทุกวัย ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเราๆนะครับก็สามารถเข้าไปแจมเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลได้ด้วยนะ เพียงแค่คุณเช่าชุดครับเราก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับเนบุตะมัตสึริแล้ว
ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วหาทางกลับสถานีไม่เจอ คือเราไม่สามารถไปตามปกติได้เพราะว่าเขาปิดถนนนะฮะ เราก็ กูจะกลับสถานียังไงวะเนี่ยเราใกล้ได้เวลาชินคังเซ็นแล้วด้วย คือตอนนี้เขาแห่เป็นสี่เหลี่ยมรอบเราอยู่ กูจะออกจากสี่เหลี่ยมนี้ยังไงเนี่ยปัญหา ไม่คิดมาก่อนว่าปัญหามันจะยาก แต่ว่า โอ้ยรัสเซล่าเนี่ยเลย รัสเซล่า ก็ ไม่แปลกใจถ้า fujii kaze จะได้แรงบันดาลใจจากสิ่งนี้เราไปแต่งเพลงเพราะว่ามัน เสียงมันหลอนทีเดียวยังไงดีวะจะถามลุงยามดีไหม ถามลุงลุงบอกทางกลับมาที่เดิมเลย กูว่ากูติดอยู่ที่นี่แหละตลอดไป ใครมาเทศกาลปีหน้าก็เจอผมนะฮะผมก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไป อะไรครับเนี่ยหาทางกลับไม่ถูก เราเจอทางกลับแล้วฮะกลับตรงนี้นี่เอง แต่จะได้ข้ามก็ลำบากอยู่นะ โอ้ไปครับ อ๋อต้องให้ขบวนของเราเคลื่อนนะฮะ โอ้ หาทางกลับได้แล้วเดินออกมาจากสถานีไกลแค่ไหนวะเนี่ยแล้วมันกลับยังไง ดูถนนขากลับดิ เงียบจนไม่แน่ใจว่ามาถูกทางไหมแต่ดูจากแมปแล้วก็ทางนี้แหละนะ คือทุกคนกำลังสนุกกับเทศกาลไง ซึ่งก็จะเลิกพร้อมๆกันก็จะแบบบึ้มหน่อย ส่วนเราย่องกลับก่อนแล้วกันนะ ก็ได้เสพบรรยากาศ เอาจริงสนุกกว่าที่คิด อยู่ที่นี่ไป 3-4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย มีคนสู้ชีวิตด้วยเปิดการแสดงร้องเพลง ทางที่เทศกาลเนบุตะอยู่ข้างหน้าเขาก็ยังสู้อยู่ จะมีใครมาดูเขาไหมนะ
กลับมาแล้วฮะ มาถึงก็4 ทุ่มกว่าเลย หิวด้วยเพราะว่าอยู่ที่นู่นไม่ได้กินอะไรเลย ความจริงแล้วเกิดแบบเพลิดเพลินก็สามารถซื้ออะไรกินได้ของกินเยอะนะ แล้วก็ คือคนนะเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบไม่มีที่เดินไม่มีอะไรเงี้ยเพราะว่าพื้นที่เขามันใหญ่เนาะเราสามารถแทรกตัวเขาไปได้ทุกมุม ถือว่าเป็นเทศกาลที่สนุกนะฮะถ้าให้มาซ้ำก็มาได้นะความจริงอยากมาพรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำเป็นเทศกาลที่ทุกคนแบบตั้งใจกันมากอะแล้วก็ดูแบบมีความ เตรียมตัวเหรอ ไอ้เต้นรัสเซล่ารัสเซล่านะคือแบบ ไม่มีเหนื่อย กูเห็นกูยังเหนื่อยเองเลย คือทุกคนแบบใส่ energy เข้าไปเต็มที่จริง ๆ นะฮะ อย่างหนึ่งที่ผมสามารถสัมผัสได้จากเทศกาล Aomori Nebuta นี้นะครับ นอกจากความสวยงามแล้วก็ความตั้งใจในการประดิษฐ์โคมต่างๆออกมาแล้ว การมีส่วนร่วมของผู้คน พลังงานที่ทุกคนส่งออกมา ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ หรือไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับ มันทำให้รู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่า เทศกาลนี้มันเป็นมากกว่างานเทศกาลครับ มันคือจิตวิญญาณที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเป็นเทศกาลที่ควรจะมาชมอย่างน้อยสักครั้งในชีวิตจริงๆนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า fujii kaze เองเขาเคยมางานนี้ เคยมาเห็นกับตาตัวเองไหม แต่การใส่คำว่ารัสเซระลงไปในเพลงมัตสึรินั้น ก็ทำให้เพลงนี้มันดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น และกลายเป็นหนึ่งเพลงที่ดีที่สุดของ fujii kaze เคียงคู่ไปกับความยิ่งใหญ่ของเทศกาลเนบุตะมัตสึริเทศกาลนี้เลยครับ
青森ねぶた祭り、夢と伝統がつながる夜、光るねぶたが道を照らして、祭りの魂が空に舞い上がる。ラセラこの声が響き渡る、青森の夏はここにある。ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สัก แค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ。